สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะแวะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับวันวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับกับผมก็ตามเคยนะครับมานั่งเฝ้าในร้านนะครับ แล้วก็มานะครับ ก่อนอื่นไป ดูผลที่ออกนะครับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกนะครับ แปดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหกนะครับผมได้ที่เจ็ดนะครับรองศูนย์นะครับกันได้หนึ่งนะครับ ในชุดวินของผมนะครับมีเจ็ดศูนย์หกเก้านะครับ ห้าแปดสี่เจ็ดนะครับ ผมก็จะได้เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับศูนย์ห้านะครับ เราได้ศูนย์ห้าตรงๆนะครับเราได้ศูนย์ห้านะครับ งวดนี้เข้าตัวรองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ความจริงแล้วทางที่สปป.ลาวนะครับ ในส่วนของผมมีแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์นะครับแต่ผมจับให้ไม่ได้นะครับ ส่วนนะครับมีเจ็ดหกนะครับผมก็ไม่ได้ใส่หนึ่งหกไว้ให้นะครับ หนึ่งหกผมก็ไม่ได้ใส่ให้นะครับ นะผม ครับผมสรุปแล้วเราก็ได้แค่ห้าศูนย์ห้านะครับ ครับผมไปดูนะครับ งวดวันที่สิบเก้าเดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมผมได้ที่เก้านะครับรองแปดนะครับผมก็การได้หกนะครับ การได้หกนะครับชุดวินของผมนะครับเก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกห้าดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ ในชุดวินของผมนะครับหกนะครับ หกสองตัวเจ็ดสองตัวแปดสองตัวนะครับ ครับผมอย่าลืมนะครับ ครับผมอย่าลืมนะครับ มีโอกาสไว้นะครับผม อ่าผมก็ตามที่ในสูตรของผมผมก็จับไว้ให้นะครับส่วนตัวเบิ้ลนะครับ ครับผมผมก็จะได้เด่นนะครับงวดนี้ผมอาจจะจับ อ่าผมมันมาแบบเบิ้ลอย่างนี้ผมพยายามจับให้แค่ อ่า เด่นนะครับสี่หางนะครับ ลองสี่หางนะครับผมไม่อยากจะจับไว้เยอะนะครับส่วนตัวกันผมก็จะมากันตัวนี้นะครับ ครับผม อ่าเด่นนะครับเก้าเจ็ดนะครับเก้าหก เก้าห้า เก้าหนึ่งนะครับ ส่วนแปดนะครับแปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดหนึ่งนะครับ สูตรของผมก็จะประมาณนะครับเข้ามาติดติดติดกันแล้วก็จะ มันก็จะไปมันก็จะหลุดไปประมาณสักสองงวดนะครับ หลังจากที่เข้ารอง แล้วก็เด่นรองอะไรก็จะเข้ากัน บางครั้งก็จะมีเข้ากัน ทางบนทางล่างนะครับสูตรของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับผมส่วนตัวกันผมได้หนึ่งหกนะครับ สองเก้าสองหกสามหกสามเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เนี่ยผมลืมจับไว้ให้แล้วนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดห้าผมก็ยังไม่ได้จับไว้ให้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับอันนี้คือผม ตัวกันจะเยอะหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับ เมื่อคืนนะครับผมจะเล่าความฝันให้ฟังด้วยนะครับผมฝันว่าผมเห็นงูนะครับ ฝันเห็นงูแล้วผมก็จับ ลากพญานาคนะครับลากพญานาคนะครับตัวใหญ่มากเลยครับ ประมาณผมน่าจะเห็นประมาณเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดตัวเจ็ดสีนะครับผมลากไปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับความฝันนะครับ อย่าลืมนะครับ ครับผม ถ้าจะให้แบบสุด วินจริงๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสุดวินนะครับ ส่วนเลขนะครับ ส่วนสูตรที่สองถ้าใครชื่นชอบนะครับผมได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับ นี่ครับจับได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับใคร ชอบสูตรสองนะครับสูตรสองก็จะเข้าบ่อยอยู่นั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะ ถ้าเอา ถ้าจับตัวนี้ก็ดูแล้วผมอาจจะเยอะเกินไป ก็ไม่เป็นไรถ้าใครชื่นชอบนะครับ ครับผมส่วนนี้ผมก็จับให้แค่นี้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ